สวัสดีค่ะ รับชมรายการ What's Up ยี่สิบเก้า กับดิฉันพัชรณัฐโทค่ะ The Wall Poster นำผลวิจัยที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของบริษัท Far East Fame Line ดี ดี บี จำกัดมหาชน ที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคย ครั้งนี้เกี่ยวกับพฤติกรรมการดูหนังในโรงภาพยนตร์ของกลุ่มตัวอย่างจากทั่วประเทศค่ะ The Wall Poster เสนอผลสำรวจเทรนด์ผู้บริโภคในหัวข้อที่น่าสนใจ หรือเป็นประเด็นร้อนในโลกการตลาด ผ่านชุมชนวิจัยออนไลน์ First Cloud ครั้งนี้ในฉบับที่ ยี่สิบแปด ได้จัดทำเกี่ยวกับพฤติกรรมการดูหนังในโรงภาพยนตร์ของกลุ่มตัวอย่างทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด รวม สี่ร้อยสาม ตัวอย่างตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป โดยพบว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่นิยมไปดูหนังในโรงภาพยนตร์กับคู่รัก แฟน หรือคู่สามีภรรยามากที่สุดถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือไปดูกับลูกและครอบครัวที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และดูกับเพื่อนเป็นอันดับสามที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มตัวอย่างในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนิยมดูหนังกับคู่รักมากถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามด้วยดูกับครอบครัวและบุตรที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กลับกันกับกลุ่มคนต่างจังหวัดที่นิยมไปดูหนังกับครอบครัวและลูกๆมากกว่าที่สัดส่วน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือไปดูกับคู่รักที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยสรุปแล้วพฤติกรรมการดูหนังในโรงภาพยนตร์นั้นจะมีความแตกต่างกันตามภูมิลำเนา คือกลุ่มตัวอย่างในต่างจังหวัดจะมีพฤติกรรมการดูหนังในโรงภาพยนตร์กับครอบครัวมากกว่าคนในกรุงเทพและปริมณฑลอย่างมีนัยสำคัญ จึงไม่แปลกใจเลยที่โปรแกรมหนังส่วนใหญ่ต่างจังหวัดจะเป็นโปรแกรมหนังครอบครัว หรือภาพยนตร์ที่เหมาะกับทุกวัยมากกว่านั่นเองค่ะ กลับมาติดตามรับชมรายการ What's Up ยี่สิบเก้า ได้ทุกวันเวลาดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ดิฉันพัชรณัฐขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ